สวัสดีครับ ที่นี่นาตะแบงมุกดาหารครับ มาเบิ่งน้ำห้วยเด้อน้ำห้วยกำลังสิแตก ฝนตกหนักครับวันนี้ อันนี้น้ำห้วยครับ เบิ่งน้ำห้วยแล้วก็ไปเบิ่งน้ำไหหน้าบาดนี้ เบิ่งน้ำไหหน้าเด้อบาดนี้เด้อ
ได้ไผเว้านำจัง
ถือกี่บ่ล่ะเนี่ย
ได้ปลาสลิดตัวเดียวมันอยู่บ่ได้มันน้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้งครับพวกขาปลากันบ่ได้ใส่สะดุ้ง ตึกสะดุ้ง ใส่หม่อง นี่ครับน้ำให้หน้า น้ำนี่ไหลลงห้วยครับนี่กำลังถ่วมมาแล้วคุณ อันนี้หัวน้ำนะครับนี่ ยังไม่ได้มาเบิด คาดว่าประมาณกลางกลางคืนนี่แหละ หาทุ่มหกทุ่มนี่สิมาเต็มที่ ปลาบ่ถือบ้องครับรอบนี้รอบก้อนนี่ถือหลายรอบนี้บ่ถือมีแต่เฟือง เฟืองฟูน้ำเต็มเลย ครับอัปเดตให้ดูครับที่นี่นาตะแบงมุกดาหารครับ